เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามปัจจุบันมีนางมณีรัตน์พรหมเขียวดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามและคณะกรรมการที่ร่วมปฏิบัติงานจำนวน 25 ท่าน โดยในช่วงระยะเวลาเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม 2566 มีผลการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ของสภากาชาดไทยดังนี้ พันธกิจที่ 1 การบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัยการรับบริจาคดวงตาและอวัยวะในรอบ 4 เดือนที่ผ่านมามีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจำนวน 42 ราย บริจาคอวัยวะจำนวน 41 ราย พันธกิจที่ 2 การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย ออกเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพแก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัยจำนวน 4 ราย ออกเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพแก่ผู้ยากไร้จำนวน 5 ราย ออกเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพผู้ประสบเหตุบ้านสไลด์ 1 ราย พันธกิจที่ 3 การบริการโลหิต ร่วมออกหน่วยกับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าเพื่อออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมามีผู้บริจาคโลหิตจำนวน 280 ราย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 111,150 ซีซี ร่วมโครงการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา มีผู้บริจาคโลหิตจำนวน 34 ราย ได้ปริมาณโลหิต 14,300 ซีซี ร่วมโครงการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา มีผู้บริจาคจำนวน 82 ราย ปริมาณโลหิตจำนวน 32,800 ซีซี โครงการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา มีผู้บริจาคโลหิต 44 ราย ปริมาณโลหิตจำนวน 17,600 ซีซี พันธกิจที่ 4 การส่งเสริมคุณภาพชีวิต ออกเยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุ 95 ปีขึ้นไป โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 13 ราย โครงการเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบัน บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน หน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่จำนวน 4 ครั้ง มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ ผู้พิการและด้อยโอกาส ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษา มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ปีการศึกษา 2566 พร้อมมอบชุดบำรุงสุขภาพให้กับเด็กนักเรียนทุนจำนวน 32 ราย ร่วมกิจกรรม โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัด ประจำปี 2566 จำนวน 2 ครั้ง โดยการเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียน เลี้ยงอาหารกลางวันผู้ต้องขังหญิง พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 196 ชุด ออกเยี่ยมเป็นขวัญกำลังใจผู้สูงอายุ100 ปีขึ้นไปจำนวน 10 ราย ตามโครงการร้อยรักร้อยดวงใจใส่ใจผู้สูงอายุ100 ปี พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค กิจกรรมวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2566 เพื่อรับมอบสิ่งของรางวัล เงินบริจาคจากหน่วยงานภาครัฐเอกชน นำมาออกร้านมัจฉากาชาดในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลองของดีเมืองสามน้ำและงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงครามประจำปี 2566 ร่วมกิจกรรมการประมูลทุเรียนสามน้ำของนายเอกชัยเทียนชัยในการนำรายได้จากการประมูลทั้งหมดมอบให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ประสบเหตุปัญหาผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามได้รับมอบภาพปักไหมจำนวน 5 ภาพจากร้านคุณนายไหมไทยเพื่อจัดหารายได้ไว้ใช้ในภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามกิจกรรมการออกร้านมัจฉากาชาดในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำแม่กลองของดีเมืองสามน้ำและงานกาชาดจังหวัดสมุทรสงครามประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 18-27 สิงหาคม 2566 ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามอันเป็นสาธารณกุศลในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้ประสบภัยให้การสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่กิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเด็กนักเรียนในกลุ่มเด็กนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงครามที่ขาดทักษะด้านการพูดอ่านเขียนภาษาไทยปรากฏว่ามีนักเรียนที่ต้องได้รับการฝึกทักษะด้านการพูดอ่านเขียนภาษาไทยจำนวน 172 ราย ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสงครามได้ลงพื้นที่นำอาสาสมัครของกระทรวงศึกษาธิการให้ความรู้สอนเสริมในกลุ่มนักเรียนในเบื้องต้นพร้อมมอบเครื่องเขียนชุดอาหารเช้าเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคเอกชนในการพิมพ์ชุดแบบเรียนชุดฝึกทักษะของสภากาชาดไทยมอบให้นักเรียนและโรงเรียนได้ใช้ในการฝึกอ่านเขียนต่อไปโครงการกาชาดรวมน้ำใจสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้จังหวัดสมุทรสงครามปี 2566 โดยจัดสรรให้กับประชากรในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามจำนวน 9 หลัง โดยแบ่งเป็นอำเภอละ 3 หลังเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามได้เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากของประชากรที่มีรายได้น้อยขาดแคลนที่อยู่อาศัยหรือมีที่อยู่ที่ไม่มั่นคงจัดโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาเด็กนักเรียนที่มีความยากจนและมีความประพฤติดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาขึ้นโดยได้เห็นความสำคัญของนักเรียนในพื้นที่ที่มีความยากจนมีความประพฤติดีผู้ปกครองมีรายได้น้อยโดยการสนับสนุนเงินทุนจำนวนหนึ่งให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการศึกษาส่วนกิจกรรมอื่นๆร่วมประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 4 ครั้งที่ 161 วงเล็บ 1/2566 ร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม 3 ครั้งร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและวางแผนการดำเนินโครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ 2566 เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมและเต็มใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจด้วยความทุ่มเทอุทิศตนเพื่อนำมาซึ่งความผาสุกและคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวจังหวัดสมุทรสงครามสืบต่อไป
คืนวันราตรีขอฝากใจไว้ในแม่กลองตะวันลับตาจันส่องรักแม่เนื้อทอง